เอาเรื่องนี้ไปดูช่างฝีมือดีกับการเหยียบย่ำน้ำใจ บีบหัวใจมาก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววณิชยาแซ่อึ่ง ช่างทำถนนเพิ่งเทปูนเสร็จ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่เป็นการสร้างถนนในซอยครับช่างนี่ลงแรงเทปูนฉาบปูนขัดปูนทั้งวันเลยครับเสร็จไปช่วงหนึ่งแล้วจะได้พักกันสักที พี่ครับเสร็จแล้วเหรอครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็เดินเลยละกัน เฮ้ยไอ้บ้าแกต้องรอให้ปูนแห้งก่อนดิวะ คุณผู้ชมดูสิครับโอ้ยช่างอุตส่าห์เหนื่อยยากทำงานกันทั้งวันกว่าจะได้ถนนที่สวยเรียบขนาดนี้แต่อีตานี่เดินมาถึงเหยียบจาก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 ผ่านไปหน้าตาเฉยเลยครับท่ามกลางสายตาที่ช็อกตกใจของช่างแล้วดูโอ้แกเดินผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มันมีอะไรเกิดขึ้นเหรอครับพี่ ก็เบนเดะปูนยังไม่แห้งเลยแกเดินเหยียบทำไมเนี่ยอะไรแห้งไม่แห้งก๋วยเตี๋ยวแห้งเหรอครับผมว่าพี่ทำใหม่ดีกว่าปูนพี่มันแหนะแหนะไม่ค่อยแข็งแรงเหยียบแล้วจมตลอดเลยอ่ะ ก็มันยังไม่แห้งอ่ะต้องรอให้แห้งก่อนแล้วค่อยเดินโว้ยทำไมต้องรอของดีมันจริงอ่ะมันต้องเดินได้เลยเด็กนี่แกบ้าหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ได้บ้าเพียงแค่คล้ายๆเท่านั้นเอง
ผมมาคนเดียวผมชอบโฉบเฉี่ยว ผมมาคนเดียวชอบโฉบเฉี่ยวไปมา ผมมาคนเดียวผมไม่ใช่คนบ้า แค่มีลีลาคล้ายคนบ้าหน่อยเดียว แค่คล้ายเฉยๆไม่ได้บ้านะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
พอดีอ่าปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะเหยียบไปบนเหยียบไปบนปูนที่เพิ่งเทเสร็จ แล้วก็ปูนก็ยังไม่แห้งแล้วก็เดินไปหน้าตาเฉยเลยค่ะ
เอาหน่าเราฝีมือดีอยู่แล้วทำใหม่เลย แต่รีบๆนะ เดี๋ยวเขามาอีก
ขอขอบคุณคุณวณิชยาแซ่อึ่งจังหวัดพังงาเรื่องเดินเหยียบปูนไม่แห้ง